กลิ่นคนไม่เคยมีแฟนนะ
เฮ้ย ลองนี้หน่อยสิเหมือนข้าได้กลิ่นดอกไม้หอมๆด้วยไหนเจ้าลองดมสิ
เฮ้ยไหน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 ข้าขอดูหน่อยสิ อืม ช่างหอมเหลือเกิน คือว่า ข้าขออีกทีเจ้าได้ไหม เออมานี่นี่นี่
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว ปล่อยน้องให้เขาไปมีอนาคตเถอะ
ใช่ ข้าเห็นด้วย ปล่อยให้น้องเขาไปมีอนาคตที่ดีกว่านี้เถอะ
คล้ายดอกชบายิ่งดูยิ่งเพลินตา ไหนดมสิ อืม มีกลิ่นที่หอมละรวยยิ่งนัก
เอ๊ะ ถ้างั้นพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
อ๋อ ข้ารู้แล้ว เดี๋ยวข้าจะไปตามท่านอาจารย์มา พวกเจ้าสองคนรอข้าอยู่ตรงนี้นะ
ได้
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 เดี๋ยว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  ข้าอยากจะขุดเอาไปปลูกไว้ที่ข้างอาสมเอาไว้ดูเล่นให้สบายใจ
ขอรับท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์บอกว่าให้ขุดดอกไม้ไม่ใช่ขุดดิน เอามา ใช้ไม่ได้เนี่ยเอาไปทิ้ง
เออ
เออเราก็ไม่เอามาใหม่ด้วย
เอาเร็วๆ
นับให้ข้าด้วย
ได้หนึ่ง สอง สาม
เจ้าได้ยินเสียงที่ข้าได้ยินหรือเปล่า
ข้าไม่เห็นได้ยินเลยเจ้าหูแว่วหรือเปล่าน่ะ มาเดี๋ยวข้าลองเอง เจ้าทำให้ข้าด้วย
1 2 3
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ข้าบอกแล้วว่ามันมีเสียงผู้หญิงท่านพี่สมณะครับ
อะไรอะไรของพวกเจ้าเนี่ย ข้ากำลังดูดอกไม้สวยๆอย่างงามเลยเนี่ย
พวกเราไปขุดดอกไม้มาครับในทีนี้พวกเราขุดไม่ได้เพราะว่ามันมีเสียงอะไรออกมาไม่รู้ครับ
เราขี้เกียจกันหรือเปล่าอ่ะมาเดี๋ยวข้าขุดเอง
เดี๋ยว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  หากว่าดอกไม้ดอกนี้มีความประสงค์อยากจะไปอยู่กับข้า ข้าจะเป็นคนพูดชักชวนนางไปอยู่ด้วยเองเนื่องจากข้าได้เล็งญาณดูแล้วทราบว่าดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้วิเศษไม่ใช่ดอกไม้จริงแต่เป็นนางยอดหญิงอันประเสริฐที่ถูกสาปมาเดี๋ยวข้าจะไปพูดชักเชิญนางไปอยู่ด้วยเอง โอ้ ดอกไม้ที่งามเลิศพ่อขอเชิญเจ้าไปยังสวนสวยๆข้างอาสมของพ่อ พ่อสัญญาว่าจะดูแลรักษาเจ้าเหมือนลูกสาวคนหนึ่งของพ่อ จะไม่ให้มีภัยใดๆเข้ามาแผ่วพาน เจ้า
ขอรับ
ไปเอาหม้อน้ำมา อ้าวรีบๆขุดกันได้แล้ว
ข้าไม่ขุดนะ เจ้าขุดแล้วกัน
ไม่เอาครับไม่อยากพูดท่านพี่
เฮ้ยโยนมาทำไมข้าเจ้าขุดเองสิ
ก็ขุดกันหมดนั่นแหละอย่ามัวทะเลาะกัน
3 2 1
เออ ค่อยๆประคองขึ้นมา มา แล้วก็เดินตามขามา